นี่คือนามของรถที่อันตรายที่สุดที่สุดของโลกนะครับทุกคนนี่คือรถที่อันตรายที่สุดแล้วนะครับ เราจะวางคนไว้ประมาณแค่2คนเองนะครับทุกคน เพราะว่ามันอันตรายจริงๆ ถ้าไม่เชื่อว่าอันตรายแค่ไหนก็รู้3 2 1นี่ครับมันฆ่าทุกคนเลย นี่ดูมันฆ่าอย่างแบบกระหน่ำเลย อยู่ตรงไหนแอบตรงไหนก็ตุยอยู่ดีครับเพราะว่าปืนเท่จริงๆ เห็นว่าข้อเสียงมันเหมือนกันเลย แต่ว่าอุ้ยโอ้ย แรงเกินไปป่ะ แบบไม่มีทางรอดแล้วมั้งอ่ะ มีคนใหญ่คนใหญ่ งั้นขอลบคนออกได้ป่ะ โอเค ดูด่วนกว่าเดิม ว้ายเฮ้ย นี่คืออะไรวะถ้าคนนี้เห็นกูนะ ดูดูดู แม่งไม่รอดสักคน บอกเลยนามแฝง
ปวดคอบ่าไหล่มากจนแบบว่าทนไม่ไหว
ข้ามีว่านามแฝง Skibidi Toilet แล้วก็ยิงช้าอยู่นะคุณ ก็รถ รถแล้วก็รถคันนี้ใช่ไหม ทำมาสำหรับคนที่จริงๆนะ แบบมีคนรอดชีวิตอยู่หนึ่งคน แต่เขาว่าเขาใช้วิธีอื่นนะ ลบอันนี้ออก ให้ลบตีลังกาไปหนึ่งท่าครั้งหนึ่งใช่ไหม มันไม่ทำไปเลย ไม่มีแรงเหลือแล้วมัน โอ้ย โตโต้แทบไม่เหลือแล้วครับทุกคน โอ้โห ความแบบ รถที่ขับไม่ได้แล้ว รถที่คือแบบขับไม่ได้แล้วนะทุกคน รถเต็มที่ขับไม่ได้แล้วทุกคน แต่ก็มีคนเคยขึ้นมาใช่ไหมแล้วเขาก็ มาแอบอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่ารถอะ ตึงจัดเลย อยู่ดีๆใช่ไหมมันเพิ่มเนี่ยล้อหลังมาเพราะว่าล้ออะไรสักอย่าง มันเพิ่มมาเว้ย ทำให้รถแยะน่ากลัวชิบหาย กลัวกว่าเดิมเลย เนี่ยแล้วมันก็ยิงคนขับเลยเว้ย รถคันนี้แหละคืออันที่อันตรายมากที่สุดของทุกคนละ มันเป็นรถที่อันตราย และร้ายแรงชิบหาย แทบจะไม่มีใคร ได้ยินว่า ปืนใหญ่ เป็นนั้นปืนใหญ่ของแท้ เฮ้ยก่อนก่อน ปืนใหญ่ของแท้ บอกเลยว่าไหลลื่น ก่อนในปะเลือ ล้อหลังนี่แบบตุยไปหมดแน่ แม่อยู่ข้างบนยังตุยได้อ่ะ อ่ะเราจะให้คนนึงมาอยู่ก่อนนะ บักจัดอะ บักของโคตรบักบักบักอะ เราจะ กันอันนี้ไว้ก่อนนะทุกคน ไม่ให้มันยิงได้ไม่อย่างนั้นให้มันยิง มั่วโอเคได้เวลาแต่งตัวของไอ้เจ้านี่แล้วทุกคนจะรอดแน่นอน มันก็รอดแน่นอน เพราะว่าวันนึงคือคนที่เป็นสำนัก บิดี้ทอยเล็ตแล้วทุกคน ป้ายใส่หมวก แล้วก็เราทำมันก็นี่ไปเลย แก รถมันปิ้วรถมันปิ้ว รถมันปิ้วอุ้ยรถเป็นไรวะน่ะ รถอีทูเด้งมาแล้วรถอีทูเด้งไปแล้ว รถ แม่ก็ใส่ระเบิดไปสักหนึ่งนัดก็ยังดี ก่อนเอาระเบิด เอาระเบิดไปกิน นี่ครับนี่คือรถที่อันตรายที่สุดนะคะทุกคน บอกเลยว่า ไม่มีอะไรสู้เขาได้เดี๋ยวเราโชว์ระเบิดให้ดูนะ ก่อนได้ปะ ก่อนได้ปะ จะใช้ระเบิดนี้แหละโอเค อะไรวะเข้ามาอีกแล้วโอ้ยน้อ โอเค ทุกคน นี่ นี่แหละคือรถฉายานามใหญ่ที่สุด เพราะว่าล้อมันไม่พังครับทุกคน ก็เลยเป็นรถที่อันตรายมากที่สุด เพราะว่าระเบิดถึงจะปุ้ง แต่ก็ไม่ รถคันนี้ก็แบบร้อนเฉยๆ บอกเลยว่า มันคือรถผีสิงและอันตรายที่สุด เพราะว่าไม่มีใครอยู่เลย แต่ล้อมันหลุด แต่มันก็ยังขับได้อยู่ทุกคน จริงเปล่าวะ ไม่เชื่อ แต่ว่ามันก็แบบ รถมันไม่พังอ่ะ ไม่ถึงพังมากๆอะทุกคน คลิปนี้ก็จบแล้วบาย ดูดิ เสียงดังวะ บาย